สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by Jerhigh กับชันชี วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่เชียงใหม่จะพาทุกคนไปที่นี่เลยค่ะ Elely Cafe แม่ปิง Bistro เห็นแต่งตัวอย่างนี้รู้ไหมจริงๆจะไปหาอะไร ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า วันนี้จริงๆจะไปเจอช้างกันค่ะ นี่น้องช้างน่ารักมากๆเลย อยากเจอแล้ว ซึ่งวันนี้จริงๆก็ใช้บริการ CR Car Rental นะคะ บริการรถเช่าของเชียงใหม่ด้วย รถมารอตรงนั้นแล้ว มีแค่รถนะคะ ไม่ใช่มีคนขับมาด้วย ขอตัวนะคะ เจอกันที่ Elely Cafe ค่ะ และนี่นะคะจันจีอยู่ที่ Elely Cafe แม่ปิง Bistro นั่นเองนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่เป็นคาเฟ่ลับนะคะ ซึ่งเดินทางจากตัวเมืองมาที่นี่ประมาณ 40 กิโลเมตรค่ะ และที่นี่นะคะนอกจากจะมีช้างแล้วยังมีน้องหมาน่ารักด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นสุนัขสายพันธุ์อะไรค่ะ หมาอยู่ไหนนะหาไม่เจอเลย หาหมาอยู่ไหนนะ โอ้ยหมา โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับคุณกิ่ง และก็คุณเจเจ้าของร้าน Elely Cafe แม่ปิง Bistro ก่อนที่จะพูดคุยถึงสุนัขกับช้างพูดถึงที่นี่ก่อนดีกว่าค่ะ Elely Cafe
จริงๆอ่ะคำว่า Elely ของเราอ่ะมันมาจากคำว่า elephant ใช่เพราะว่าเราทำเพื่อให้
Elephant ค่ะ
elephant ของเราอ่ะอยู่ต่อไปได้ในสภาวะโควิดแบบนี้ค่ะ
ทั้งหมดมีกี่ตัวคะจริงๆจะได้รู้ว่าเราหาครบหรือยัง
11ค่ะ
11 ตัวแล้วตะกี้แอบเห็นไม่ใช่ดัชชุน1ตัว
ใช่ สายลับ
ใช่รับ
น้องปลอมตัวมาเป็นดัชชูนละกัน
อ๋อเป็นดัชชุนขายาว
ค่ะ
มาตรงนี้คือมุมอะไรคะ
ค่ะในส่วนเนี้ยคือสมมติเราลูกค้าเข้ามาเนาะเรามีหมาเยอะเงี้ยเราก็จะมีแบบ
โหกดเยอะมาก
เงื่อนไขอะไรนิดนึงเงี้ยค่ะสำหรับน้องหมาเพราะว่าน้องหมาที่เราอยู่ที่เนี่ยเราไม่ได้อยากให้แบบเป็นเพจคาเฟ่ที่แบบ train มาแบบนั้นเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้ว
คือไม่ได้ตั้งใจว่าสุนัขทุกตัวจะต้อง please คนทุกคนเพราะว่าเราตั้งใจอยากให้เขาเป็นแบบที่เขาเป็น
ใช่ ก็เลยอยากให้เขา ลูกค้าเข้ามาให้เขาดูกฎก่อนว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่เลยโอเคระวังหมาแง่งสายหมาดำตัวยาวๆที่ใส่สร้อยทอง สร้อยทอง
สร้อยทองอยู่ไหนคะคุณแรมโบ
เห็นแรมโบ้ ตัวไหน้คะเฮ้ยตะกี้โบให้จิจับแล้ว
ให้จะเป็นกรณีไปแล้วเขาอนุญาตก็แบบแรมโบ
นี่ไงคุณโบ้ ให้ขนมเขาแล้วเขาก็เลยให้จับหน่อยเราก็ไม่ค่อยกล้าจับมากหรอกอันนี้ถ้าอยากเล่นกับหมาต้องใช้เสียงสองถนัดอยู่แล้วค่ะท่านจะเป็นเฮาไหมโบ
ใช่แล้ว
ลัมโบ ลัมโบค่ะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ลัมโบ โอเค
อันนี้คือตัวอย่างที่ดีมาก
โอเคตอนอุ้ย นี่ใครนี่เลยนะ เรามานับกันดีกว่าว่าที่อยู่ตรงนี้มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 8 9 10 11อ้าวครบแล้วนี่ ไม่ต้องหาแล้วโอเคแนะนำแต่ละตัวเลยดีกว่านะคะ
ค่ะโอ้คนนี้อยากแนะนำตัวคนนี้ชื่อน้องเยลโล่นะคะแต่ว่าเยล่โล่เนี่ยแก่แล้วอายุ11
เอ้ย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  น้องเยลโล
ปีแล้วใช่
11อู้ หมาแก่ก็จะแบบขี้โวยวาย
ขี้โวยวา
หมาจีโทนี่10
ย
13 14แล้วโวยวายเก
ข้อมือกันข้อ่มือยังไงข้อมืออ๋อ
ง โอ้ยเก่งเก่งค่ะ
อ๋อโดนตัดหน้าไปแล้วนั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน
โดนตัดหน้าเลย ตัวข้างๆจีดีกว่า
อันนี้ชื่อน้องบีเกิลจริงๆติ๊ก
ฮะ
ชื่อบีเกิล
คนนี้ชื่ออะไรคะ
คนนี้ชื่อ อะตอมค่ะ
อะตอม
ตัวใหญ่สุดแล้วแต่ว่าจะอ้องหน่อยนะเป็นคอกเดียวกันคือ1 ขวบ
อ๋อไหนไหนเป็นคอกเดียวกันเราจะได้ทราบโอ้ยนี่แค่ขวบเดียวเหรอนี่
ใช่ ใช่ บีเกิล 1 2อะตอม3น้องจิ๋วจิ๋วจิ๋ว
หนึ่ง น้องจิ๋วจิ๋วจิ๋
แล้วก็
ว
ตุ้ยตุ้ยอันนี้คือแม่ของเขาคือน้องฮันน่าคนนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะผสมกับตัวไหนคะ
ผสมกับแลมโบ้เลยค่ะ
แรมโบ้นี่คือลูกๆของแรมโบ้นั่นเองโอเคแล้วก็มีน้องเดซี่น้องเดซคือหน้าไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยหน้าเขาจะเรียวยาว
ใช่ ลูกๆของแลมโบ้ น้อง ใช่
ดูสันเป็นคมและนี่ชื่อแมงโก้นะคะ
แมงโก้เป็นลูกของเยลโล่ค่ะ
เป็นลูกของเยลโล่ใส่รับปะคะ
ใช่ ใส่แล้วคืออันนี้
เป็นดัชชุนขายาว
จริงๆเพิ่งได้น้องมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนน้องเป็นหมาจรจัดแล้วก็แบบเป็นขี้เรือนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม ค่ะ
เอามาเลี้ยงไว้จนรักษาขี้เรือนหายก็แบบกลายเป็นแบ่บดาวเด่นที่นี่ไปเลยน้องแบบทุกคนเข้ามาก็แบบว้าว
ใช แลมโบแลมโบแลมโบนั่ง แลมโบขอมือแลมโบขอมือ แลมโบเก่งมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
แลมโบเก่งมาก
แลมโบ้เป้งตายเลยเป้งตายตายเลยเป้งตายตายแป๊บนึงตายแป๊บนึงอ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้วเก่งจังเลยต้องให้อีกหนึ่งชิ้น
ให้ขนมแล้วแหละ คือตอนที่แลมโบ้มาอยู่ด้วยอ่ะตอนนี้ตรงนี้ไม่ได้ทำหมันไงคะน้องฮาน่า
อืม
ก็พาเขาไปทำหมันแต่ตอนนั้นผลเลือดเขาทำหมันไม่ได้แล้วก็พอรับแลมโบ้มาอยู่ด้วยเขาผสมกันแล้วเขาเกิดลูกที่เราจะหาบ้านให้หมดเลยเพราะว่าเราคง handle ไว้ขนาดนี้ไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่พอเขาโตมาแล้วเขาวิ่งเล่นแล้ว เขาอยู่ด้วยกันแล้วคิดว่าที่เนี่ยคือแบบมัน perfect สำหรับหมาประเภทนี้แล้วอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติรับเลี้ยงคนรับเลี้ยงไปเขาจะดูแลดีถ้าเราไหมเขาจะมีที่ให้วิ่งเล่นมีแม่น้ำให้ว่ายน้ำไหม อะไรอย่างเงี้ยก็เลย <sighs> ทำใจไม่ได้ก็คือเลี้ยงไว้หมดเลย ก็กลายมาเป็นจากที่มีแบบไม่กี่ตัวก็กลายเป็นเพิ่มมาอีก 4-5 ตัวเฉยเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
นี่ก็คือแบบ เป็น pet lover ตัวจริงเลย แบบนึกถึงใจของสัตว์ตัวอื่นด้วยไม่ได้แบบนึกถึงแบบความสะดวกสบายของเราอย่างเดียวแต่เราก็ไหวแหละ
เรา
เราไหวเราสู้
ต้องไหวเราต้องไหว
ว้าวอันนี้ของจีของจีของจีหมดเลยตะกี้แอบได้ชิมอันนี้แล้วอร่อยเห็ดเข็มทองทอด
เห็ดแกะทองทอดกรอบค่ะ
กรอบอร่อยอันนี้คือถ้าไม่อยากมากินอะไรแบบ ไม่ต้องเฟรนช์ฟรายก็ได้นะเห็ดเข็มทองก็แบบมันๆกรอบๆอร่อยเหมือนกันค่ะอันนี้อะไรเอ่ยคารามารีเหรอคะ
อันนี้จะเป็นปลาหมึกคลุกทอดก็จะคลุกสมุนไพร
ต่อไปค่ะ
ไก่ทอดซอสเกาหลี
ขึ้นมาหน่อยนี่เป็นสปาเกตตี้อะไรคะ
อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้พริกขี้หนูกุ้งสดอันนี้คือที่ร้านอาจจะขายดีมาก
ของหวานกับเครื่องดื่มก็จัดแน่นเหมือนกันนะคะพอๆกันเลย
นิดนึง นิดนึงนิดนึง
มามีอะไรบ้างเอ่ย
ต้องการ energy ตัวที่ขายดีที่สุดของร้านเค้กจะเป็นเค้กมะพร้าวค่ะอันนี้จะเป็นเค้กวานิลาครีมชีสค่ะขายดีเหมือนกัน
ค่ะ โอเค อันนี้ lemon tart
เลมอนทาร์ตใช่
บอกเดินมาคุณกิ่งคะจองเพราะจริงๆชอบกิน lemon tart มากชอบกินแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะและนี่ล่ะคะ
ค่ะ เป็นมัทฉะเค้กค่ะ
มัทฉะเค้กเนอะแล้วก็แบบว่าพอชั่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยให้มีหลายรสชาติอันนี้ล่ะคะวอฟเฟิล
วาฟเฟิลไอศครีมอันนี้ขายดีที่สุดเหมือนกันถ้าแบบมีทั้งร้อนทั้งเย็นอยู่ในจานเดียวกัน
ค่ะ ถูกต้องมันแบบวอฟเฟิลมันต้องกินคู่กับไอติมแล้วก็ต้องมีแบบสตรอเบอรี่แล้วก็แบบมีกล้วยอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ส่วนเครื่องดื่มนะคะจัดมา2แก้วเลย
เครื่องดื่มตัว อเมริกาโน่พีชตัวเนี้ยหอมหวานทานง่ายเงี้ยค่ะอันนี้ชาลิ้นจี่กุหลาบ
โอเคงั้นเดี๋ยวจริงๆขอรบกวนทานทั้งอาหารเครื่องดื่มและของหวานเดี๋ยวเราไปดูที่ศูนย์ช้างก่อน หลังจากนี้นะคะก่อนที่จะไปอาบน้ำช้างกันค่ะ
ได้ค่ะ
นี่เลยตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ฉันช่วยช้างนะคะ จะเป็นเหมือนช็อปที่เราช่วยซื้อของนะคะ ถ้าเราซื้อของปุ๊บก็เป็นการช่วยช้างเลย นอกจากนี้สามารถช่วยในเรื่องของอาหารได้ด้วย
ค่ะ
พวกเธอเป็นช้างเหรอ
ใช่
ห้ากินใหญ่เลยเนี่ยช้างน้ำหนักตัวของเขาเขาต้องกินอาหาร 10% ของน้ำหนักตัวของเขา ซึ่ง
ใช่
ช้างตัวหนึ่งหนักเท่าไหร่คะ
ช้างตัวหนึ่งก็2 ตันขึ้นไปอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็200 300 400 โลตามน้ำหนักตัวของเขาเลยต่อวันต่อตัว
อุ้ย ถ้ามีคนด่าว่าอีช้างเนี่ย
แต่เขากิน
<laughs> หนักเป็นตันเลยนะ
เวลาไปหาช้างอ่ะเราจะมีแบบเสื้อแบบปากกากยอปากกากยอคือต้นตำรับของคนที่เขาเลี้ยงช้างไว้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็แบบฉันช่วยช้างด้วยมีโลโก้ตรงนี้ แล้วก็มีเสื้อยืดอะไรด้วย
เดี๋ยวจันจิจะช่วยอุดหนุนนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้ ครับเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
เล็กๆน้อยๆเพราะว่าช้าง <laughs> กินเยอะกว่าเราเยอะเท่านี้ไม่รู้จะพอหรือเปล่าก่อนที่จิจะไปเปลี่ยนเสื้อแล้วก็อาบน้ำช้างเราต้องหมุนวงล้อก่อนว่าทีมงานคนไหนจะเป็นผู้โชคดีต้องผู้โชคดีนะคะที่ได้อาบน้ำช้างรางวัลนะคะก็เป็นเงินรางวัลจากจันจิ 1,000 บาทนะคะแล้วก็พี่ตินะคะอีก500รวมเป็น
2,000
บาท อันแน่ น้องแตงกวาค่ะ มาเลยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยค่ะ ก็เดี๋ยวจะแบ่ง
ช่วยแบ่งส่วนหนึ่งมาทำบุญให้กับช้างเนอะโอเคเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันดีกว่านะคะ สโลแกนของ ที่นี่คืออะไรคะ มันมีความเก๋ ความบังคับความขู่เข็นอยู่
ใช่ คือเราอ่ะอยากให้แบบ มาใกล้ๆช้างมากอดช้างมาอุ้มน้องช้างได้
ห้ามอุ้มน้องหมา
แต่อุ้มน้องช้างได้ ค่ะ ลองก็แบบ ยกหน่อยไหมดอนนี่ลองยกหน่อยไหมอย่างเงี้ย อุ้มได้
คุณกิ่งก็ จะบ้าเหรอสองเชือกนี้ชื่ออะไรบ้างคะ
อันนี้ชื่อแม่สอน
ค่ะแม่สอนนะคะ
ค่ะแล้วก็อันนี้คือป้าทองมา
ป้าทองมาเนอะ
ค่ะ
โอเคอยากให้คุณกิ่งฝากที่นี่หน่อยละกันเนอะเพราะว่าเราทำที่นี่เพื่อช้างโดยเฉพาะแหละ
ค่ะทุกอย่างที่เราทำทุกอย่างที่เราอยู่อ่ะมันมีความหมายทั้งหมดโดยเฉพาะการที่แบบเราอยากให้ช้างอยู่ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็อยากให้แบบน้องหมาอยู่ในพื้นที่ที่แบบเขาสมควรที่จะอยู่
เป็นอิสระนั่นเองเพราะว่าพื้นที่กว้างปลอดโปร่งนะคะอยู่ข้างริมแม่น้ำอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วช้างก็
ใช่ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
happy ด้วยอุ้ยช้างอึโชว์เลยนะ
happy กินเยอะใช่
happy กินเยอะก็เพราะว่าคุณผู้ชมลูกค้ามาช่วยเยอะช้างเขาก็เลยอยู่อย่าง happy เนอะโอเคถ้าใครอยากจะมาที่นี่ต้องมายังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่แตงนะคะก็40 นาทีจากตัวเมือง
เปิดปิดกี่โมงบ้างคะ
เปิด9 โมงค่ะก็ปิด5 โมงเย็น
ค่ะ
ถ้าสมมุติมาก็อยากเจอน้องช้างก็ช้างจะอยู่ประมาณ 11 โมงเนาะเพราะช่วงเช้าเขาอาจจะแบบไปเดินเล่นออกกำลังกายอะไรเขาจะมาอยู่ที่ 11 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะแล้วก็น้องหมาก็อยู่แถวนี้เลยวิ่งเล่น
ค่ะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณกิ่งมากๆเลยนะคะสนุกมากๆเลยสถานที่ก็สวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และที่นี่นะคะจันจิก็ได้มาอาบน้ำช้างตอนแรกก็อยากจะทำคอนเทนต์สวยๆถ่ายรูปสวยๆแต่พอได้เข้าใกล้ช้างจริงๆจันจิก็เห็นว่าช้างอายุเยอะแล้วก็การทำความสะอาดของเขาเนี่ยก็ต้องพิถีพิถันมากขึ้นเพราะว่ามีหนังที่ลอกของเขาเอ่ยทรายที่อยู่บนหลังเอ่ยแล้วก็ช้างที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเขาจะไม่แช่ในน้ำนานมันทำให้เราทำความสะอาดเขาได้ยากมากและควานช้างก็มีน้อยมากๆค่ะสิ่งที่สำคัญตอนนี้จันจิเชื่อว่าน่าจะเป็นเงินทุนที่จะช่วยต่อชีวิตช้างและก็ควานช้างแล้วก็คาเฟ่ที่นี่ด้วยอยากจะให้เพื่อนๆ Pet Lover by Jerhigh นะคะถ้าได้ดูเทปนี้แล้วก็มาบริจาคเงินกันนะคะจะได้ช่วยเหลือควานช้างแล้วก็พี่กิ่งนะคะจะได้ต่อชีวิตช้างทั้ง10เชือกนะคะมาช่วยกันเยอะๆนะคะ โอ้ยสวัสดีค่ะพี่โป่ง
สวัสดีจ้า
และนี่นะคะคือพี่โป่งนะคะ เจ้าของเพชรมาร์ทนะคะ Pet Shop ที่ใหญ่ อลังการที่สุดในเชียงใหม่กับเจ้า ภาคเหนือกับเจ้า คือใหญ่จริงๆ ที่เรายืนอยู่ข้างหน้านี้นะคะ เป็นสาขาหนึ่งนั่นเอง
ใช่
ใหญ่ที่สุดด้วย
ค่ะสาขานี้พื้นที่ไม่ได้ใหญ่ที่สุดแต่เป็นสาขาที่ของเยอะที่สุดและหลากหลายที่สุดค่ะและเป็นสาขาแรกแล้วก็เป็นสาขาที่ลูกค้าเยอะมากที่สุด
ค่ะ
ค่ะค่ะแล้ว
จริงเพราะว่าเข้าไปแล้วแบบอู้ยเยอะมากมีกี่สาขาคะตอนนี้
ตอนนี้8สาขาแล้วค่ะ ซอยนี้เป็นของน้องหมาก่อนนะคะ เจอชั้นเจอไฮขนมตรงนี้
นี่เจอไฮแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เป็น snack ที่มีคุณภาพและคนส่วนใหญ่มิจิมั่นใจว่าจะต้องเดินมาตรงมุมนี้
จ้า ตัวใหม่นี่ขายดีมากเลยค่ะ
ใช่เพราะ
ตอบโจทย์
ตอบโจทย์มากๆ
ของสุนัขพันธุ์เล็กโดยเฉพาะ
มันเป็นแบบ superfood ด้วยนะคะเป็นแบบว่า
ใช่ใช่
morning time stick แล้วก็
ใช่
bedtime stick
สินค้าขายดีตัวนี้ให้เป็นตัวพระเอกเขาก็เป็นตัวนี้ค่ะมิลกี้
เป็นมิลกี้เนอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่
ค่ะ เป็นพระเอกตลอดกาล
ใช่ เพราะว่าคนส่วนใหญ่คือแบบ
ค่ะ
ง่ายๆเลยนมมิลกี้กลิ่นนม
ใช่ ใช่
มันง่ายสุดแล้วนะคะ
ต่อตรงนี้เลยค่ะตรงนี้เพราะว่าไม่ใช่เจอไฮมีแค่ขนมยังมีอาหารน้องหมาด้วยนะคะ
ตัวเจอไฮมอนะคะก็เป็นตัวใหม่เป็นอาหารเม็ดกรอบนั่นเองนะคะ grain free ด้วยไม่ผสมข้าวโพดถั่วเหลืองและกลูเตนลดอาการแพ้เพราะว่าสุนัขเนี่ยแพ้พวกนี้เยอะมาก
แล้วก็มีซองเล็กด้วยตัวนี้อ่ะ
อันนี้ Meat as Meal ค่ะ
ซอง เล็กสำหรับพกพา
Meat as Meal Holistic
ความน่ากินสูงเม็ดนุ่ม
เม็ดนุ่มอร่อยเคี้ยวง่ายนะคะ
สำหรับน้องหมาที่ไม่ชอบทานอะไรแข็งๆ
ใช่เหมือนหรือว่าฟันเขาอาจจะไม่ดีแล้ว
ค่ะ ใช่ สุนัขแก่อะไรอย่างเงี้ยชอบ
ใช่ทานก็จะแบบทานง่ายกลืนง่ายนะคะอันนี้เลย
แล้วเหมาะซองเล็กด้วยพกพาง่ายมีการันตีด้วยค่ะถ้าสุนัขไม่กินยินดีคืนเงินนะคะ
นี
นี่อัน่นี้การันตีด้วย
คืนเงินด้วย จินนี่ปาเต้ตัวใหม่อีกแล้วเขาออกใหม่เยอะจริงๆนะคะ
ใช่
จะได้แบบว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะได้ไม่เบื่อนะคะเป็น จินนี่ทูน่าในน้ำเกรวี่หน้าไก่นั่นเองเป็นอย่างนี้เลยนะคะเป็นอาหารเปียกของน้องแมว
ซองสวยด้วยค่ะซองสีทองน่ากิน
เนี่ยนะพกพาได้ก็คือเป็นมื้อๆได้เลย
นะใช่ ค่ะขนาด70 กรัม อันนี้หัวเชลฟ์สำหรับเจไฮโดยเฉพาะ
มีลิฟต์ นี่เลยก็คือเดินมาคือไม่ต้องเข้าซอยเดินมาเห็นเลย
ใช่ ใช่ ต่อไปเรามาเข้าซอยที่เป็นมีขนมน้องแมวเนาะ
ข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อไม่
เข้าซอยเข้าช่องทาง
นี่นะคะเป็นจินนี่ขนมแมวเลียนั่นเองนะคะนี่มีไซส์ใหญ่ด้วยซื้อ
ไซส์ใหญ่ด้วยแถมถุงเล็ก
ถุงใหญ่แถมฟรี ใช่เพราะแมวจริงๆเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะทานยากแต่พอเจอขนมแมวเลียคือทานเลย แปลว่ามันดื้อแล้วยี่ห้อไหนที่แบบแมวแบบ
ทาน แมวทุกตัวทาน
love ที่สุดคะ
จินนี่สิคะ
number one number one number one โอเค นี่นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนกด้วยเพราะว่าธุรกิจนกกำลังเติบโตมากๆเลยนะคะตัวจีเองก็เลี้ยงนกเหมือนกัน
ดูดิเกเร เกเรนะการ์ตูนห้ามเกเร
นี่ นกกระตั้วนะคะ
ชื่อการ์ตูนค่ะน้องการ์ตูน
กระตั้วชื่อการ์ตูนนะคะเป็นเด็กดีนอกจากนี้นะคะยังมี African Grey ด้วยอยู่ที่นี่นะคะเป็นของพี่ปง
ค่ะ ใช่ทั้งสองตัวค่ะตัวผู้กับตัวเมีย
เลี้ยงเอาไว้ ตัวผู้กับตัวเมียเนอะตัวนี้เป็นไงคะนิสัย
ค่ะ ตัวนี้นิสัยน่ารักค่ะ เข้ากับคนง่าย
ใช่ชอบเต้นชอบให้ลูบนี่เดี๋ยวดูสิบางทีกระตั้วก็ไม่ได้ใจดีทุกตัวนะคะ
ใช่ชอบเต้น ใช่ใช่
แบบจิกนิ้วแรงมาก น้องโทนี่เป็นแมวกาฟิวสีส้ม่แบบนี้
ใช เป็นแมวจรจ้ะเก็บมาจากวัดนะคะ
เห็นไหมถ้าเลี้ยงดีๆนะแมวจรทุกตัวจะตัวใหญ่อ้วนน่ารักแบบนี้เลยนะคะน่ารักนะ
ตัวใหญ่ ใช่ ใช่
friendly นะคะ
นิ่งนิ่งค่ะ
นิ่งด้วยอุ้ม
ค่ะ
ปกติแมวจรทั่วไปจะไม่ให้อุ้มอย่างนี้นะคะชอบถีบหมายถึงอุ้มแป๊บนึงเขาก็กระโดดหนีแหละ
ใช่
น่ารัก ปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะซื้อของออนไลน์แล้ว เป็นยังไงบ้างคะกับเพชรมาร์ทบริการออนไลน์ยังไงบ้างคะ
ที่จริงออนไลน์ออฟไลน์ของเราจะลิงก์เชื่อมหากันอยู่แล้วเพราะบางทีลูกค้าบางคนก็จะสะดวกติดต่อทางช่องทางออนไลน์ก่อน
อืม
แต่บางทีเขายังไม่มั่นใจในตัวสินค้าเขาก็จะขอดูรูปก่อนเสร็จแล้วเขาก็จะกลับมาดูที่ช่องทางออฟไลน์คือมาดูที่หน้าร้านอีกทีหนึ่ง
อ่า
ค่ะ
ค่ะโอเคอยากจะให้พี่โป่งฝากเพชรมาร์ทหน่อยค่ะ
ตอนนี้เพชรมาร์ทก็ตอนนี้ก็มี8สาขาแล้วนะคะหน้าร้านของเราเนี่ยเราจะเน้นการบริการเป็นหลักแล้วก็ที่จอดรถของเรากว้างขวางใช่ค่ะ
ไม่ต้องห่วงเลยว่าของจะหมดหรืออะไรที่นี่มีของให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้สัตว์เลี้ยงที่ประจำร้านที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ ถ้าใครอยากมาเจอสามารถมาเจอได้ไหมคะ อย่างน้องนกเจอได้ตลอดเวลาไหมคะน้องการ์ตูน
ได้ตลอดเวลาค่ะ
น้องปลาก็แวะดูที่ตู้ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณพี่โป่งมากๆเดี๋ยวจิ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะน้องจันจิ
ขอตัวไปช้อปปิ้งก่อน
ได้
มีเยอะมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่พักนะคะ เกตตวา Pet Friendly Hotel นะคะ แล้วก็รถเช่าที่อำนวยความสะดวกสบายในการเดินทางของเจนจิในทริปนี้นะคะ กับ CR Car Rental เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ฝากทุกช่องทางของ Pet Lover ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook หรือทาง YouTube กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และเจนจิขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ซื้อทางออนไลน์เนี่ยมันจะติดตรงที่ว่าน้ำหนักเขาเยอะดังนั้นค่าขนส่งก็จะแพง
แพ ง วันนี้ล่ะ จากเชียงใหม่ไปกทมค่ะวันนี้ล่ะ
วันนี้ ส่งให้ฟรี
ไปค่ะ เอากี่ตันดีคะเนี่ย